ไม่ได้ย้อมนะ แบบนี้ไม่ได้ย้อมนะ ต้องเรียกก่อนว่าอันนี้คือทำให้ใหม่ ไฟหน้านะครับเป็น BMW Adaptive LED นะครับ ถ้าตัว LCI นะครับจะไม่มีลูกแก้ววงกลมข้างในนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเหลี่ยมๆแบบนี้นะสมมติเนี่ยผมถอนคันเร่งเนี่ยหน้ามันไม่ทิ่ม
อืม
แต่ตัวถังของ G20 จะเป็น
อืม
อันนี้ 100% เลย และความนุ่มนวลในช่วงล่างเนี่ยผมว่าเขาไม่กระด้างเท่า G20
ทำเบาะมีลูกค้าถามมา
เออเขาไม่อยู่ อ่า
ว่าราคาเท่าไหร่ทำเบาะแล้วก็ทำคอนโซลกี่บาท
อืม อ่า
แล้วก็ขั้นตอนในการทำมีแบบไหนบ้างมี FC ถามมา
ได้ครับผม แต่ผมอาจจะแบบไม่ได้ไปถ่าย รถคนอื่นนะ เพราะว่า ร้านเขาเนี่ยรถแร่ๆรถเทพๆรถที่แบบนักสะสมรถอะ
รถเทพรถแร่เยอะ เยอะ
มาทำเยอะมาก แล้วบางคนเขาก็อาจจะไม่อยากให้รู้หรืออะไรก็ตามนะครับเฮ้ยพี่นิดนึงดู
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ป้ายมีแล้วนะครับ หลังจากไม่มีมาเดือนหนึ่ง
อ่า
มาถึงแล้วนะครับ ก็ที่ Extreme Auto นะครับ อยู่ใต้ทางด่วนงามวงวานนะครับผม นี่ก็เป็นรถเราอีกคันหนึ่ง
ครับ
เหมือนกัน e-coupe ที่เราไปเอามาจากขอนแก่นนะครับ
ครับ
เก็บพวกภายใน เก็บพวกสีล้อใหม่ พอสมควรพอสมควร ไม่ได้ย้อมนะ แบบนี้ไม่ได้ย้อมนะ ต้องเรียกก่อนว่าอันนี้คือทำให้ใหม่
ครับ
ลูกค้าก็ happy ที่ฟอกเบาะแต่นี่รถเราเองครับ ดู ป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะ อันนี้คืนไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะไปใส่ป้ายใหม่ให้นะครับ
ครับ
ผมมี CNC อะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย
ครับมี CNC ครับทำนานแล้วอันนี้
3D Printing ก็มี
มี
นี่ห้องอะไรเนี่ยพี่
เอาไว้ประกอบพวกงานเนี่ย CNC พอดีว่าเมื่อก่อนรับงานพวกนี้อยู่ไงเขาก็เลยเอามาให้ช่วยประกอบครับช่วยโควิด
อือฮึ อ๋อ พี่
อย่างบางทีเบาะเราช้ำมาใช่ไหมฮะเราก็เสริมใหม่จัดทรงใหม่อย่างเงี้ยมันไม่ได้ย้อมแมวอยู่แล้ว
ครับ
คือเราทำให้มันดีขึ้นใช่ไหมครับเสร็จแล้วหนังบางตัวเนี่ยมันเสียหายมาเยอะมันขาดเราไม่ได้ไปปะไปพ่นไปอะไรเราก็เปลี่ยนหนังใหม่
อ่าฮะ แล้วเปลี่ยนหนังใหม่นะพี่ เหมือนศูนย์นะ หนังมันแบบเดียวกันเป๊ะเลยไหม
เหมือน หนังคือลายเหมือนกันใช่หนังพวกเนี้ยคือมันก็มีหลายเกรดหลายวัสดุครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราก็จะเลือกวัสดุแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มันเหมือนกับของเดิมที่เป็น
ครับ
original
อ๋อ
ครับเอามาเปลี่ยนเอามาทำให้มันดีขึ้นให้มันเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือมันก็ใช้งานได้จริงฟื้นฟูภายในเท่าไหร่ตอบไม่ได้ครับเพราะแต่ละคันเนี่ยมันฟื้นฟูไม่เหมือนกันบางคันโทรมบางคันไม่โทรมบางคันนิดหน่อยอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เข้าใจพี่ แต่เริ่มต้นเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรมากเนี่ย3,000
ใช่ 3,000 3,500
อ่าฮะ
สุดเลย
แล้วถ้าพวกกลิ่นเหม็น อ่ะ
ก็ทำได้
อันนี้เราว่า3,500แล้วแม็กซ์สุดเท่าไหร่
แม็กสุดเคยทำเท่าไหร่พี่อ่ะอย่างรถแบบรถเก่ารถพวกคลาสสิก
คือ มันตอบไม่ได้อีกสมมุติทำแบบทุกอย่างเลยข้างในก็เป็นแสน
มีเหมือนกันใช่ไหมพี่
ทำใหม่หมดเลยครับเปลี่ยนหนังเปลี่ยนพรมเปลี่ยนหลังคาใช่
พี่เอกฝากร้านหน่อยพี่อยู่ไหนอะไรยังไงชื่ออะไรพี่ฝากอีกที
ครับ ครับ ก็ร้าน Extreme ครับอยู่ใต้ทางด่วนงามวงศ์วานครับ ก็มาก็เนี่ยครับวิ่งมาทางถนนงามวงศ์วานอยู่ซอยงามวงศ์วาน21ครับต่อก็ 0815636188 ครับ
ครับผมพี่เอกนะครับผมก็ติดต่อได้ครับผม
ครับ ครับยินดีครับยินดี
ไว้ใจดูแลรถเราทุกคัน
ครับครับ
นะครับขอบคุณครับพี่
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวไปลองกันโอเคครับก็รับรถมาเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมเบาะแดงสวยมากใหม่เนาะ
ครับ ใหม่มากใหม่จริง
พี่ เนี่ย 85,000 กิโลเมตรนะครับตรงนี้เพิ่งหมด VSI Warranty ไปผมก็เคลมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ตัว LCI นะครับต่างกันยังไงบ้างเนาะพี่ก็
อืม
โดยรวมภายในเนี่ยเกือบเหมือนกันหมด
ครับ
แต่ไฟหน้าไฟท้าย
ครับ
ที่ต่างกันไปด้วยนะครับผมแล้วก็รวมถึงจอก็จะเป็นจอ ID6 ไม่ใช่จอ ID5
ครับผม
หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าสังเกตไม่ออกกลัวว่าจะโดนหลอกว่าเปลี่ยนพวกแบบกันชนมานะครับผมขอบอกเลยว่าดูที่บานสไลด์นี้
ครับผม
ถ้าบานสไลด์นี้เปลี่ยนไม่ได้แน่นอนครับเป็น LCI นะแบบนี้แต่ถ้ายกเปิดปิด ก่อน LCI
แปลว่าก่อน LCI
ถูกต้องพี่สังเกตจากตรงนี้ว่า LCI แน่นอนคือบานสไลด์โอเคไหม
สไลด์ปุ๊บตีเลย LCI
ใช่ถามถึงว่าอยู่ดีมีคนเปลี่ยนพวงมาลัยเปลี่ยนผ้าหลังคาเปลี่ยนสีเบาะถูกไหมเปลี่ยนจอเป็น ID6
อืม อืม อืม
เปลี่ยนง่ายมากเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายกันชนหน้ากันชนท้าย
ใช่
เปลี่ยนได้หมดนะ
ใช่
ผมเลยบอกว่าดูดีๆถ้า BM นะหน้าเล่มจะเขียนว่า 320d GT M Sport
ครับ
จะเขียนแบบนั้นเลยพี่
ครับ
ใช่นี่คือข้อดีเลยครับเวลาถ้าดูรถนะครับก็ดูที่หน้าเล่มก็ได้เหมือนกันแต่อันนี้เป็นทริคในการดูเบื้องต้น
ครับ
ว่าถ้าคุณจะศึกษาว่าแบบซื้อรถคันนี้อยู่คุณควรรู้สิ่งพวกนี้
โอเค
โอเคไหม
ต้องบอกก่อนนะ ชงรถเก็บรถ ไม่ได้ย้อมแมวนะ
ไม่ใช่การยอมแมว
ผมว่าการมานั่งเก็บรถให้มันเรียบร้อยให้เนียบมันไม่ใช่การย้อมแมว
ครับ
นะครับ เราอะไรเสียเรา service ให้เดี๋ยวถือโชว์รูมเดี๋ยวจะเอารายการที่เคลม BSI เนี่ยให้ดูด้วยว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
การขับขี่นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด3โหมดนะครับก็ Eco แล้วก็ Comfort แล้วก็ Sport นะครับอันนี้เราลองแบบ
ครับผม
Eco นะครับใครที่รู้สึกว่าอยากประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับก็ให้ใช้โหมด Eco ขับไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่แต่ถ้าสมมติโหมด
ครับ ครับผม
Comfort ขึ้นมานิดนึงนะก็ขับได้เหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าเราเร่งแซงเนี่ยมันสามารถเร่งแซงได้ทันใจกว่า ในโหมด Comfort ถ้าเทียบกับ Eco นะครับผม
ครับผม
มาในถึงโหมด Sport นะครับก็ รอบเนี่ยจะขึ้นมาจนถึง 2,000 รอบ
ครับ
ถูกไหมพี่ เราก็สามารถกด เนี่ยเห็นปะรอบเนี่ยจะวิ่งได้ทำงานได้ไวกว่าเกียร์จะต่อได้ดีกว่าพวงมาลัยคมขึ้นช่วงล่างกระชับขึ้นทุกอย่างนะครับแล้วก็อัตราเครื่องยนต์ก็จะแบบ จะวิ่งมากขึ้น
ครับผม
เนี่ยครับเห็นไหมว่าขับสนุกขึ้นมากๆระยะเบรกของเขาก็ดีช่วงล่างดีอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าไปเช็ค
อืม
VSI และ Warranty ให้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
การเลี้ยว
พวงมาลัยคมขึ้นด้วย
คม
อืม
เนี่ยเห็นไหมรู้สึกว่ากระชับมากขึ้นจริงๆมีโหมด Sport Plus นะครับแต่เราไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันแค่ปิด traction
อืม
มากขึ้นนะครับผมเนี่ย ขับขี่นั่งสบายผมบอกก่อนนะเบาะปรับไฟฟ้า Memory 2 จุดมีให้แล้วก็มี ปรับปีกเบาะด้วยในด้านข้างนะครับ
ครับ อ๋อ
นี่นะครับใครที่รู้สึกว่าอยากแบบพอสปอร์ตปุ๊บอยากให้รู้สึกไม่โคลงเคลงแบบนี้
นั่นละไป ครับ
นะครับให้ปรับปีกเบาะกระชับขึ้นมาได้
G20 320D
อืม
ยังไม่ LCI นะ ที่เราขายกันเยอะๆเนี่ย
อืม อ่า
กับ F34 320D LCI คุณเอิร์ธชอบอะไรมากกว่ากัน
ผมบอกก่อนว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะเราพูดถึงเครื่องยนต์ดีเซลไม่ใช่
อืม
plug-in นะ
อืม
ผมว่า F30 กับ F34 เนี่ย ขับดีกว่า G20
อืม
สำหรับผมนะเพราะว่าผมกับพี่เอ็มเลยไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับว่า
อืม อืม
ผมเคยพูดกันแล้วสมมติเนี่ยผมถอดคันเร่งเนี่ยหน้ามันไม่ทิ่ม
อืม
แต่ตัวถังของ G20 จะเป็น
อืม
อันนี้ 100% เลยและความนุ่มนวลในช่วงล่างเนี่ยผมว่าเขาไม่กระด้างเท่า G20
เออ G20 มันแข็ง
อันนี้ผมพูดกันตามตรงพี่ถ้าพี่คิดว่าเฮ้ยก็มึงขายคันนี้พี่ไปย้อนดูคลิปเก่าที่ผมขาย 320D ผมเคยพูดแล้ว
เออ พูดด้วยพูดแล้ว
พูด ทุกคลิปว่าถ้า G20 เนี่ยผมชอบ 30e ถูกไหมพี่ใครชอบดีเซลแล้วแต่
อืมอืม ใช่
แต่อันนี้ผมเป็นความรู้สึกส่วนตัวและมันเกิดขึ้นจริงในเวลาการขับขี่ถูกไหมพี่
ครับ
เวลาดีเซลปุ๊บสมมติเร่งปุ๊บแบบนี้ใช่ไหมถอนคันเร่งปุ๊บหน้าทิ่มแบบนี้เลยของ G20 นะ
อืม
แต่ F30 กับ F34 เนี่ยหรือ F32 ด้วยไม่เป็น
จริงครับอันนี้
จริง
confirm เพราะว่าขับมาเยอะ
ๆใช่
คือมันเหมือนกับว่า พอมันเป็น G20 เนี่ยเขาพยายามทำให้รถมันแบบดูเหมือนสปอร์ตขึ้น
อืม
มันก็เลยอาจจะเป็นกลายเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบกันแต่ถามถึงว่าลูกค้าที่มาซื้อเนี่ย
ใช่
บางคนเขาขับเขาก็ชอบนะคือหมายว่าเขาแบบเขาชอบความสปอร์ตไง
อืม
เออมันแบบดูดๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า F30 F34 หรือแบบรุ่นอย่างเงี้ยมันจะได้ความนุ่มนวลของช่วงล่างมากกว่า
ผมว่ามันสบายกว่าถ้านั่งนานๆผมว่าสบายกว่า
สบายกว่าสบายกว่า
แต่ถ้า G20 ก็จะได้แบบ Entertainment และ option อะไรที่ใหม่กว่าอยู่แล้วแหละเพราะรถรุ่นใหม่มันย่อมดีกว่าเสมอ
ครบ ใช่ อืม
อ่ะมาถึงร้านแล้วนะครับผมก็จะพามาให้ชมข้างนอกกันอีกทีนะครับแล้วก็ลองนั่งข้างหลังกันให้ด้วยนะครับผมไฟหน้านะครับเป็น BMW Adaptive LED นะครับถ้าตัว LCI นะครับจะไม่มีลูกแก้ววงกลมข้างในนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับกระจังหน้าพูดไปแล้วนะครับเป็น Double Kidney Grille นะครับเป็นสีดำคู่แบบนี้นะครับที่เป็นตัวแต่งมานะครับนี่เห็นไหมไฟขาวใสทั้งสองข้างเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบคาร์บอนนะครับเห็นไหมครับนี่สวยงามมาก M Sport สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับพิมพ์ตรงนี้มันต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเพิ่มสติกเกอร์ M Performance ขึ้นมาอันนี้เจ้าของเก่าแต่งไว้เองนะครับผมคิ้วขอบประตูจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับจุดเด่นของ 320d GT นะครับกระจกจะได้เป็น frameless แบบนี้นะครับผมก็คือกระจกแบบไร้แบบว่ามุมขอบแบบนี้นะครับผมก็ทำให้ดูลุคสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมสมมติผมว่าสมมติปิดก่อน เห็นไหมขึ้นแบบนี้ มาชมข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมแบบมีแดดแบบนี้ โอ้ สวยงามสวยงามมากจริงๆของตัวเบาะนะครับก็จริงๆบอกก่อนหน้านี้ไม่ได้แย่นะผมบอกก่อนเลยว่าไม่ได้แย่แต่ผมอยากทำให้มันใหม่ดีกว่านะครับโอ้โห สวยงามจริงๆและดูตัวปรับเบาะนะครับนี่ปรับไฟฟ้า Memory 2 จุดนะครับรวมถึงปรับปีกเบาะด้วย กับบันไดข้าง M แบบนี้นะครับยังไม่ได้ลอกนะครับ มาชมด้านหลังกันต่อนะครับ ดูครับ เห็นไหมโห ใหม่มาก ใหม่ตกใจ ใช้คำว่าใหม่ตกใจ ดูดิ โอ้โห กว้างขวางใหญ่มากจริง เดี๋ยวผมนั่งให้ชมกันตรงนี้เลย
สวยเนาะ
นะครับ สวยมากพี่ เมื่อกี้ position ที่ผมขับนะ ผมไม่ได้ปรับเลยนะ ดูดิ เล็ก เฮ้ย
กว้างมากอ่ะ
นอนแบบ กว้างมากพี่ ผมเลยบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ คือภายในดูสปอร์ตแต่ใช้งานได้จริง รับลูก ใส่ของพับเบาะได้ทุกอย่างนะครับ headroom ดีเห็นปะเนี่ย ไม่มีปัญหาโอ้ไม่มีปัญหาเลย นั่งสบายด้วย แล้วรู้สึกว่ามันกว้างมาก จริงๆ 320d GT ควรให้ option อะไรรู้ป่ะพี่
อืม
ซันรูฟ
ไม่มีเนาะ
เนาะเสียดายไม่มีเลยพี่อ่ะตัวด้านหลังนะครับ ถ้าไฟท้าย LCI นะครับ จะเป็นแบบม้วนแบบนี้ เห็นไหมแล้ว wing เมื่อกี้ผมเปิดไว้นะครับ ถ้าความเร็วสูง 80 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับผม wing จะทำงานเปิดอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ทั้งหมดนะครับผมดูดิโหสวยงามมากจริงยิ่ง diffuser นะ เข้ากันเลยเนาะพี่
อืมรอ
ดู look สปอร์ตเลยอ่ะดูฝาท้ายกันบ้าง พับเบาะได้ทีนี่โอ้โห กว้างจริงๆพี่ น่าใช้งานมากๆเลยอะ
กว้างเนาะ
กว้างมาก น่าใช้งานมากๆ ถามถึงว่าถ้าเป็นรถยุโรปคันแรกรู้สึกว่ามีครอบครัว อยากดู look สปอร์ตสีขาวภายในแดงแน่นอนครับ คันนี้ตอบโจทย์ผมเชียร์นะ โอเค ตัวล้อนะครับ ก็เป็นล้อขอบ 19 นิ้วนะครับ โลโก้ก็จะมี M Sport แบบนี้นะครับผม สวยทุกมิติ องศาดีมากๆ เดี๋ยวผมพาดูหน้าห้องเครื่องดีกว่า สุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันนะครับ
ใหม่มากอ่ะ
อันนี้clean ทำความสะอาดโดย Dry Ice นะครับผมที่พี่เอกเมื่อกี้มีระบบ
ครับผม
Dry Ice ด้วย ดูดิ อันนี้เดิมนะ
อืม
เดิมนะ ดูดิ เลขตัวถังเดิม ไฟเดิม เห็นปะโอ้โห แล้วผมบอกเลยว่า 320d GT เนี่ย คันนี้ขับน้อยมาก
ครับ
85,000 กิโลเนี่ย น้อยจริงๆ ปี 2019 นะครับ ถ้าไปสังเกตนะครับ ตัว GT นะก็แสนโล
ใหญ่ยัง
ขึ้นค่อนข้างเยอะ เพราะว่ารถเนี่ยอเนกประสงค์มากจริงๆทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย ชอบขับรถคันนี้แล้วแบบไปต่างจังหวัดไปอะไรใช้งานได้จริงทั้งหมด
ครับ ครับผม
นะครับ ดีมาก โอเคสำหรับ 320d GT M Sport คันนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ BSI Warranty เคลมให้หมดทั้งหมดแล้ว รถพร้อมใช้งานนะครับ ยางดอกยังเหลือเยอะอยู่ เลขกิโลเมตร 85,000 กิโลเมตร สวยงามขนาดนี้ในราคาเพียงแค่ 1,159,000 บาทนะครับ คุ้มสุดๆ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตัวสปอร์ตหรือตัว Luxury นะครับ ก็จะขายอยู่ประมาณ1,90,000 1,100,000 1,200,000นะครับ แต่คันนี้ ไม่85,000 1,159,000 ครับ ผ่อนนะครับ เริ่มต้นอยู่ประมาณไม่ถึง 20,000 ด้วย คันนี้นะครับ ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณ 18,000 บาทนะ คุ้มมากๆ คุ้มมากจริงๆ ใครที่อยากหารถยุโรปคันแรกนะครับ ผมขอแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ ผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันด้วย ใครที่สนใจคันนี้นะครับ add ไลน์มาเลยครับ @topcar88 นะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้พวกผมทีมงาน Top Car มีกำลังใจกันต่อไปนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับ และขอบคุณมากครับ ก็ มาส่งรถลูกค้านะครับสัมภาษณ์คร่าวๆครับพี่
จะตอบไง ไม่มีแบบซ้อมสคริปต์เลย
โอ้ยไม่มีไม่มีครับพี่ ไม่มี
อ่ะโอเค
คืออยากให้โยเรียวแล้วกันอ่ะถือไว้นิดนึงก็ได้ครับพี่ได้ครับ
อ่ะ คือทีแรกก็ดูหลาย ๆ ที่นะ
ครับ
ดูหลายที่แล้วก็ เริ่มต้นจากพัตเตอร์เขาแนะนำ แล้วก็รีวิวรถผ่านวิดีโอคอล
ครับ
สัมผัสได้ถึงความรู้สึกแรกเลยที่ประทับใจก็พัตเตอร์ค่อนข้างมีความจริงใจ
ครับ
ตอบคำถามได้ตรงอย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคุยกับทางท็อปคาร์แล้วก็พัตเตอร์เนี่ยรู้สึกสบายใจ
ครับผม
รวมทั้งไปดูในส่วนของ YouTube ด้วยก็เห็นเอิร์ธแล้วก็พี่เอ็ม
ครับ ครับ
รีวิวรถแล้วก็น่าสนใจก็เลยรู้สึกว่า ให้ความเชื่อมั่น
ครับ
ครับแล้วก็เลยตัดสินใจจองเลย
ครับ
ครับก็จะประมาณตรงนี้
แล้ววันนี้พอมาเห็นคันจริงเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ก็ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลย
ครับ
ข้างในอะไรทั้ง inside outside เนี่ยดีหมดเลย
ครับผม
นะครับก็ไม่มีอะไรติก
ค็รับผม
คือว่า มีโอกาสถ้า มีโอกาสก็จะมาที่เดิมที่เนี่ยครับ
ยินดีครับผม